สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษ เรามาดูภาพรวมโดยทั่วไปกันก่อนนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีเมษที่เคยกำลังง่อนแง่นมาจากช่วงต้นต้นปีที่ผ่านมาแต่ในเดือนมีนาคมนี้ท่านจะพบกับทางสว่างพบทางออกของชีวิตในหลายๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินและความรัก ด้านการงานตลอดช่วงสองปีกว่าๆที่ผ่านมาท่านชาวราศีเมษอาจจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคด้านการงานมาแบบหนักๆพอสมควรแต่พอถึงเดือนมีนาคมนี้ไปแล้วและไปตลอดจนถึงสิ้นปีท่านจะปรับทิศทางชีวิตได้ดีขึ้นดีขึ้นถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับหลายๆท่านส่วนท่านที่เคยดีๆในช่วงสองปีกว่าที่ผ่านมาท่านจะเริ่มแผ่วๆลงไป ในด้านการเงินด้วยอิทธิพลของดาวมฤตยูที่จะย้ายเข้าราศีพฤษภในเดือน มีนาคมนี้คือวันที่แปดมีนาคมจะมีสัญญาณบอกถึงเหตุการณ์เรื่องการเงินว่าต่อจากนี้ไปท่านจะพบแต่ความรุ่งเรืองมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นคนไม่รวยก็จะรวยขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ในด้านความรักบางท่านอาจจะมีการตกลงปรงใจที่จะสร้างครอบครัวบางท่านที่ครองตัวเป็นโสดมานานก็จะพบกับคนที่ถูกจริตถูกจิตถูกใจกันแต่บางท่านระวังคนมีเจ้าของด้วยนะครับที่จะเข้ามาทอดไมตรีก็ดูให้ดีๆเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังได้ ในด้านสุขภาพเดินทางไกลก็ต้องตรวจตาเช็คยวดยานพาหนะให้ดีอาจจะมีเรื่องทำให้ปวดหัวเอาก็ได้หรือบางท่านอาจจะมีการเจ็บป่วยในระหว่างการเดินทางหรือบางท่านการใช้โดยสารพาหนะ ก็จะอาจจะมีการคลาดเคลื่อนล่าช้าได้ คำพยากรณ์เสริมชาวราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะมีเรื่องที่ไม่เปิดเผยหรือเรื่องทำอะไรในเรื่องลับๆอาจจะเกิดอาการโป๊ะแตกขึ้นมาได้เรื่องอาจจะมีการเช้าโฉลู่พูดนินทาว่ากล่าวกันได้ ท่านชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เกิดวันจันทร์บางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยตกแต่งต่อเติมในเรื่องของที่บ้านที่ทำงาน ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เกิดวันอังคารจะมีการเดินทางในระยะสั้นๆหรือบางท่านอาจจะมีภารกิจเป็นการเร่งด่วนต้องเดินทางก็เป็นได้ ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เกิดวันพุธระวังการถูกฉ้อโกงหรือถูกล่อลวงโดยมิจฉาชีพทางด้านออนไลน์ก็เป็นได้ครับ ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เกิดวันพฤหัส ควรเข้าวัดทำบุญเพื่อปฏิบัติธรรมซึ่งจะส่งผลดีต่อท่านในอนาคตในเดือนถัดๆไปและในดีปีต่อๆไป ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เกิดวันศุกร์ระวังจะมีคนเข้ามาทอดสะพานสร้างสัมพันธไมตรีในด้านความรักแต่ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับระวังคนมีเจ้าของที่เขามีเจตนาที่ไม่ดีแอบแฝงเข้ามาเกี่ยวพันได้ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษที่เกิดวันเสาร์จะมีผลดีด้านธุรกิจธุรกรรมการก่อสร้างที่ดินซื้อมาขายไปในเรื่องหลักทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงเช่นบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ท้ายคำพยากรณ์นี้ก็ขอฝากให้ท่านทั้งหลายช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องโบราณจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ